โสมปู่เซินยาแคปซูลแผนโบราณตำรับจีนบำรุงร่างกายช่วยระบบไหลเวียนเลือดกระตุ้นการทำงานของตับและไตให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยตัวยาสมุนไพรกว่า 10 ชนิดโสมมีสรรพคุณในการปรับระบบและความสมดุลของความดันโลหิตให้ไหลเวียนดีขึ้นเพิ่มสมรรถนะในการทำงานของร่างกายให้สูงขึ้นตั้งทั้งเช่าเสริมสร้างฮอร์โมนรักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเขากวางอ่อนบำรุงกระดูกและเส้นเอ็นให้แข็งแรง โงพีจี้บำรุงกำลังให้แข็งแรงอินเอี้ยวคักบำรุงร่างกายฟื้นฟูตับและไตแปะตุกบำรุงลมปราณ สัวเอี้ยบำรุงไตและปอด ตั๋วจ้อบำรุงเลือด กำเช่าบำรุงร่างกายขับพิษ
ผมได้รับยามาก็ รับประทานอยู่ ประมาณ7 วันก็รู้สึกจะมีอาการดีขึ้น และปัสสาวะก็ขึ้น เวลาเข้าห้องน้ำจะสะดวกขึ้น และก็มีความสุขและไม่เคยคิดว่า จะได้รับยาที่ดีอย่างนี้ และเพื่อความสุขของตัวเราเองผมจะพยายามกินยาอย่างนี้ตลอดไปครับ
ตอนนี้นะครับผมย่างเข้า72หนุ่มก็ไม่หนุ่มแต่รู้สึกว่ายาไอ้โสมปู่เซินตัวเนี้ยอาการมันหายไปแล้วเรารู้สึกว่า มันสุขภาพแข็งแรง รู้สึกว่าไอ้คือมีชีวิตชีวา
แต่พอได้เนี่ยโสมปู่เซินมาเนี่ย เหมือนกับว่าเรามีอะไรมาช่วยอีกแรงนะฮะ ทำงานก็ไม่เหนื่อยฮะพอได้ทานโสมปู่เซินนี่นะฮะ พอทานมันจากที่เราเอ๊ะมันไม่กระปี้กระเป๋าเนี่ยเป็นชายไม่100%ยอมรับว่าตอนนี้นะฮะมันจะเกิน100แล้วครับ ไม่เคยปึงก็ปึงนะครับ
นี่
ระบบการทำงานของยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินจะเข้าไปเสริมสร้างและปรับฮอร์โมนเพิ่มสารสื่อสมองให้ทำงานได้อย่างเต็มที่กระตุ้นให้มีความรู้สึกความต้องการทางเพศอารมณ์แจ่มใสไม่เครียดตื่นตัวกระฉับกระเฉง เมื่อร่างกายเกิดความรู้สึกดังกล่าวสมองก็จะส่งผ่านความรับรู้นี้ไปยังประสาทไขสันหลังและไปกระตุ้นอวัยวะเพศส่งผ่านเลือดให้ไหลเข้าสู่ระบบกลไกการทำงานของร่างกายแก้ไขปัญหาเสื่อมสมรรถภาพคืนความแข็งแกร่งสมบูรณ์ให้กับผู้ชายทุกวัยอย่างมีประสิทธิภาพเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซิน
ก่อนนอนเม็ดหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็รู้เรื่อง ตื่นมาก็รู้สึกว่านอนสบายปึ๊กเลย แล้วก็ กระปี้กระเป๋าปวดเมื่อยก็หายนี่73ละ
เกือบร้อยทั้งร้อยผู้ใหญ่เนี่ยมีปัญหาแน่ มีครับ แต่พอโสมปู่เซินเข้าไปปรับ สภาพหลายๆอย่างในร่างกายมันทำให้เกิดความรู้สึก มีความต้องการ เมื่อมีความต้องการทุกอย่างนั่นคือต้นทางนะครับทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นเอง มันจะมีชีวิตชีวาของมันอยู่ตลอดเวลามันจะมีความกระฉับกระเฉงมีความ <laughs> สดชื่นตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามีความต้องการอยู่ตลอดเวลาเอาละครับผมจะบอกเลยว่ากังวลไม่ต้องสงสัย ผมลองด้วยตัวเองมาแล้ว ใช้ได้เลยไม่ต้องรอ ผมรับประกันครับ
ยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินได้พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการบรรจุใหม่ขนาดพกพา 6 แคปซูล วางจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ ยาแคปซูลโสมปู่เซินของแท้ต้องมีส่วนผสมของโสมแท้ๆอยู่ในเม็ดแคปซูลเท่านั้น สมนาคุณลูกค้าด้วยยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินพิเศษสุดซื้อ 10 กล่อง รับฟรีขนาดพกพาอีก 1 กล่อง